บอกว่าฉันน่ารีกหรอหน่อยของเล่นจิบจิบคิดว่าฉันจะกลัวหรอ มาดูบ้านเอ้ยมาเลยวันนี้เรามีเวลาเล่นกับเธอแค่นี้วันหน้าเราจะมาหาใหม่เฮ้อเก่งจริงอ่ะนี่สิน้าน้า คนที่นาให้ตามหาเจอแล้วล<_ s _> <S าเอใครมาคะะเธอเองเหรอ,หอใจเย็นเฉันไม่ได้มาหาเรื่องเธอฮะเสียไม่เสียหรอคะเสียจริงๆด้วยโอ้โหใหญ่โตจังเลยนะเนี่ยใช่ค่ะนะไม่นึกว่าเราจะมีวาสนาได้มาน,นั่งบ้านใหญ่โตขนาดนี้ เธอลงมานั่งข้างล่างเลยอย่ามานั่งตีเสมอสิอ่ะไม่นั่งตีเสมอก็ได้นี่ท้าท้าฉันเหรอมาเลยโอ้ยทั้งคู่นั่นแหละเธอฉันไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ใจเย็นๆนั่งลงก่อนค่ะเสี่ยหูเล่นๆก็เหมือนกันใจเย็นๆอย่ามีเรื่องกับเจ้าของบ้านค่ะนะหนูไม่ใช่เจ้าของบ้านค่ะเสี่ยตั้งหลักเป็นเจ้าของบ้าน วันเด้เลยคนจะรวยนะ <c oughs> นะแต่ถ้าน้ารวยจริงคนนี้เขาอาจจะทำร้ายนางก็ได้นะเ <c oughs> ออจริงด้วยสุสิบอะไรกันดังล้านเลย <c oughs> นี่เธอเธอเชื่ออะไรนะเชื่ออาปาข่ะเสีย <c oughs> อปปาปาชื่อตลกจังนี่อปปาปาในช่วงที่ฉันยังจำอะไรไม่ได้เธอห้ามเข้าใกล